สวัสดีครับ พบกับผมเสือไทยอีกคลิปนะครับ ในคลิปนี้จะมาพูดถึงปูนตำที่เคยรับปากไว้ว่าจะทำให้นะครับ ว่า มีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับปูนตำสูตรเพชรบุรี แต่นี่ขอฝาก ถ้าใครได้ดูคลิปนี้แล้วขอฝากถึงคนที่สั่งทำ สิบสองนักษัตรด้วยนะครับ สั่งแล้วไม่รับผิดชอบไม่เอา ผมต้องเป็นหนี้เขา ค่าปูนผมก็ไม่ได้ ค่าแรงก็ไม่ได้นะครับ นี่ผมยังไม่เบิกสักบาท ทำเสร็จแล้วไม่เอานะครับ คนที่อยู่ เหนือนะครับ สั่งมา ชื่อนามสกุลก็รู้นะครับ รูปถ่ายผมก็มี แต่ผมไม่อยาก ทำอะไร อยากให้แสดงความรับผิดชอบ ด้วยตัวเองนะครับ ใครได้ชมคลิปนี้แล้ว ขอฝากถึงด้วยนะครับ คนที่สั่งทำ แล้วผมจะพาไปดู ส่วนผสมของปูนตำนะครับ นี่นะครับ หนึ่งอย่าง กาวหนังควายนะครับ นะครับ ถ้าใครรู้ที่ขายก็ ฝาก บอกด้วยนะครับว่าต้องการครับ ตอนนี้หาไม่ได้แล้ว สุดท้ายแล้วครับ หมดแค่นี้ครับ สองกระสอบสุดท้าย เนี่ยครับ อันนี้นะครับ ครกหนึ่ง ครกหนึ่งเราจะใช้ จะต้มนะครับ กาวหนังควายผสมกับน้ำตาลปี๊บหนึ่งกิโล ต่อหนึ่งหม้อนะครับ ใส่ กาวหนังควายสิบห้าแผ่นนะครับ ที่ให้ดูเมื่อกี้ครับ สิบห้าแผ่นแล้วก็ ต้มเคี่ยวให้มันละลายนะครับ ต้มไปเรื่อยให้มันละลายแล้ว แล้วก็เอามา ละลายเสร็จ น้ำประมาณ น้ำประมาณสิบห้าลิตรนะครับ หม้อหนึ่งนะครับ ที่ต้ม แล้วก็มา แช่นี่กระดาษนะครับ กระดาษกล่องกระดาษนะครับ แช่ให้มัน ให้มัน นานๆครับ ทิ้งไว้ให้มันยุ่ยครับ ส่วนผสมใส่ บีบใส่สอง สองกำมือครับ บีบเอาน้ำออกนะครับ เอา ไม่เอาน้ำ แล้วก็ทรายละเอียดนะครับ เนี่ยครับ กระป๋องเนี่ย สามกระป๋องนะครับ ต่อหนึ่งครก หนึ่งครกนะครับ เนี่ยครับ ครกตำปูนนะครับ หาชม หาชมหาดูได้ยากแล้วครับ ทุกวันนี้ไม่มีใครทำแล้ว ก็ ตำไปเรื่อยๆครับ ใส่ส่วนผสมเสร็จแล้วก็ตำไปเรื่อยๆ ถ้า เลาะตำจนกว่ามัน จะเข้ากันนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงค่อยๆหยอดน้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องเร่งน้ำนะครับถ้าเร่งน้ำแล้วมันจะไม่เหนียว ครับผม ครกหนึ่งก็จะได้ประมาณสองลูกครับ สองลูก เนี่ยครับ ลูกหนึ่งก็ประมาณเท่านี้ครับ หนึ่งลูกนะครับ ได้สองลูกเนี่ยครับ ครกหนึ่ง วันหนึ่งก็ตำได้แค่สองครกนะครับตำไม่ได้เยอะเพราะมันใช้เวลานาน ครับถ้าใครสนใจยังไงอะไรก็ติดต่อสอบถามทักทายพูดคุยกันได้ครับ ครับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ